ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของคาวาซากิที่มีแฟนคลับสอบถามกันเข้ามาหลายคนในช่วงหลายปีที่ผ่านมาครับว่ามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่คาวาซากิเมืองไทยจะพัฒนารถมอเตอร์ไซค์สปอร์ต หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ออกมาแข่งขันกับค่ายอื่น บางท่านก็สอบถามถึง Ninja หนึ่งสองห้า และ แซด หนึ่งสองห้า ที่มีขายในยุโรปนั้นสามารถอัปเกรดเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ออกขายในเมืองไทยได้หรือไม่ ต้องตอบคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่าการพัฒนามอเตอร์ไซค์สปอร์ต หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นั้นเป็นเรื่องน่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งที่คาวาซากิเมืองไทยไม่ได้มีการผลักดันออกสู่ตลาดในช่วง สิบ กว่าปีที่ผ่านมา ทั้งที่ว่าก่อนหน้านี้คาวาซากิเมืองไทยของเรามี สาม ทหารเสือก็คือ เค อาร์ เซอร์ปิโก และ วิกเตอร์ เครื่องยนต์ สอง จังหวะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ที่โดดเด่นเป็นอย่างมากในช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่ผ่านมา จนถึงวันนี้ทุกคนยังเรียกร้องหารถมอเตอร์ไซค์ตระกูล เค อาร์ เซอร์ปิโก และ วิกเตอร์ กันอยู่เลยครับ ภายหลังการเปลี่ยนแปลงนโยบายของภาครัฐในเมืองไทย ส่งผลให้ทุกค่ายไม่สามารถพัฒนาเครื่องยนต์ สอง จังหวะได้อีกต่อไป Honda ริเริ่มพัฒนา ซี บี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ Yamaha ตามมาในภายหลัง YZF-R สิบห้า และ Suzuki GSX-R หนึ่งห้าศูนย์ ในขณะที่คาวาซากิในเมืองไทยนั้น ผู้บริหารไม่ได้มีการผลักดันเรื่องนี้แต่อย่างใด น่าเสียดายเป็นอย่างมากครับ ในขณะที่คาวาซากิอินโดนีเซียได้มีการผลักดัน Ninja สองห้าศูนย์ เอส แอล และ แซด สองห้าศูนย์ เอส แอล เครื่องยนต์สูบเดียว สองร้อยห้าสิบ ซีซี และได้มีการเปิดตัวในเมืองไทยของเราตามมาในภายหลัง ก็ปรากฏว่าทั้งอินโดนีเซียและเมืองไทยไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่กับ สอง รุ่นนี้ ในขณะที่คาวาซากิยุโรปนั้นได้มีการนำรุ่น Ninja สองห้าศูนย์ เอส แอล และ แซด สองห้าศูนย์ เอส แอล มาทำการลดปริมาตรลงไปจาก สองร้อยห้าสิบ ซีซี เหลือเพียงแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ให้พลังสูงสุด สิบห้า แรงม้าที่ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สิบเอ็ดจุดเจ็ด นิวตันเมตร ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย รอบต่อนาที เพื่อให้ผู้ขับขี่ชาวยุโรปที่มีอายุตั้งแต่ สิบเจ็ด ปีขึ้นไป ขับขี่ได้ในขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ตามกฎระเบียบของใบขับขี่แบบ เอ วัน ส่วน เอ ทู ทุกคนทราบดีอยู่แล้วครับ เพราะว่าพูดบ่อยๆ อายุ สิบเก้า ปีขึ้นไป ขับขี่มอเตอร์ไซค์ได้ไม่เกินไปกว่า สี่สิบเจ็ดจุดห้า แรงม้า โดยไม่มีการกำหนดเรื่องของ ซีซี จะ สี่ร้อย ซีซี ห้าร้อย หกร้อยห้าสิบ หรือ เก้าร้อย ซีซี ก็ได้ถ้ามีแรงม้าไม่เกิน สี่สิบเจ็ดจุดห้า แรงม้า ส่วนใบขับขี่แบบ A ก็คือขั้นสูงสุดต้องมีอายุ ยี่สิบสี่ ปีขึ้นไป หรือถ้าหากว่ามีใบขับขี่ เอ ทู มาแล้ว สอง ปี และมีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไป ก็สามารถทำได้ทันทีครับ ดังนั้น Ninja หนึ่งสองห้า และ แซด หนึ่งสองห้า จึงเป็นโมเดลที่มีการพัฒนาออกสู่ตลาดยุโรปเท่านั้น ในเอเชียไม่มี ในอเมริกาก็ไม่ได้มีการส่งไปขายแต่อย่างใด ฐานผลิตรุ่นนี้อยู่ที่เมืองไทยกับอินโดนีเซียร่วมกันครับ เป็นเรื่องน่าแปลกอย่างหนึ่งก็คือว่า คาวาซากิในยุโรปนั้นไม่มี Ninja สองห้าศูนย์ Ninja สามร้อย และ Ninja สี่ร้อย ออกขาย รวมถึง แซด สองห้าศูนย์ แซด สามร้อย และ แซด สี่ร้อย ไม่มีเช่นกัน กระโดดข้ามไปที่ Ninja หกห้าศูนย์ แซด หกห้าศูนย์ ขึ้นไปเลยครับ ขณะที่คาวาซากิในอเมริกานั้นมี แซด หนึ่งสองห้า และ แซด หนึ่งสองห้า Pro มินิสปอร์ตจากเมืองไทยส่งไปขาย ขณะที่มี Ninja สี่ร้อย แซด สี่ร้อย แซด หกห้าศูนย์ และ Ninja หกห้าศูนย์ ขายด้วยเช่นกัน น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งที่ผู้บริหารคาวาซากิในเมืองไทย ไม่ได้มีการผลักดันเรื่องของการพัฒนารถสปอร์ต หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ไม่เช่นนั้นแล้วก็จะมีคู่แข่งเพิ่มอีกหนึ่งราย Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ สิบห้า หรือ ซี บี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ คงไม่หล่อแต่เพียงสองค่ายเท่านั้น ก็จะมีคาวาซากิเป็นตัวสอดแทรก รวมถึง Suzuki จี เอส เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ ด้วยเช่นกัน ถามว่าในอนาคตจากนี้ไป จะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่คาวาซากิจะมาสนใจตลาดตรงนี้ ดูจากนโยบายปัจจุบันนี้ของคาวาซากิเมืองไทยแล้ว บอกคุณผู้ชมเลยครับว่าคงจะมีโอกาสน้อยมากถึงน้อยที่สุด ประจวบกับการที่ตลาดมอเตอร์ไซค์สปอร์ต หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี มีทิศทางอยู่ในช่วงขาลง บรรยากาศไม่เอื้อต่อการพัฒนาแต่อย่างใด ยิ่งทำให้โอกาสแจ้งเกิดของสปอร์ต หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี จากค่ายยักษ์เขียว เป็นไปได้ยากมากยิ่งขึ้นครับ ปัจจุบันนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่า รถสปอร์ตตระกูล เค อาร์ Serpico ในแบบมือสองจะมีราคาขายกันแพงกว่ามือหนึ่งในอดีตที่ผ่านมา ผมจำได้ดีถึงความยิ่งใหญ่จากสามทหารเสือของคาวาซากิในยุคนั้น เอาไว้โอกาสหน้าผมจะมาเล่าให้ฟังกันครับ